ดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับ เลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับ ที่ผมได้มานะครับ ในงวดประจำวันพุธนะครับ ที่ 8 ธันวาคม พศ 2565 นะครับสำหรับงวดที่แล้วเม็ดเดียวก็ไม่ทำ FC พี่น้อง ผิดหวังนะครับ ฟันอยู่ที่ 7 นะครับ ก็มา 79 แล้วก็ 73 นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีด้วยนะครับ ครับผมก็มาชมกันเลยนะครับ กับเลขเด่นที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดนะครับ เน้นรูด 5 กับ 9 นะครับเพื่อความชัวร์เม็ดเดียวฟันอยู่ที่ 9 นะครับ สำหรับ 9 ก็จะมี 09 นะครับ 92 49 แล้วก็ 89 นะครับสำหรับ 5 ก็จะมี 0551 533 575 นะครับ สายวิ่งสายรูดก็รูดนะครับเพื่อความชัวร์นะครับสำหรับ 3 ตัวเด่นก็จะมี 495 375 978 นะครับสำหรับ 4 ตัวก็จะมี 4,000 นะครับ 495 5,375 2,978 นะครับสำหรับ 4 ตัวก็จะมี 55997744 นะครับสำหรับเบิ้ลนะครับกันให้ 4 ตัวนะครับ ก็จะมี 5599 7744 นะครับวันนี้นะครับค่อนข้างกันให้สัก 4 ตัวครับสายเบิ้ลนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณ FC พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินนะครับขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามสำหรับวันนี้แอดมินคิมพารวยขอตัวลาไปก่อนโชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ